ตกค่อยๆบ่ปากตกแข็งแห้งสนิทที่เล่นบ่ได้ ตกลงมาตกลงมามันสาแก่ใจมันกะคักกันมันเป็นได้ฝนนี่ มือเขาบ่มาล่ำก็บ่ตก มันมือเขามีแนวมาเล่นมางานมันให้คนมวนมันตก ตกลงมาคักๆมันกันน่ะ ฝนมันมีหัวใจนี่ ข่อยเอว่าสันโซกันสิแล้วลงรองพื้นตัวสามเมตรตัวความหนานี่บ่ได้ขึ้นอยู่นี่ เสือร่องรับคักๆกันน่ะเพิ่งกูสิไปเล่นเสื้อคนละคักลูกกันน่ะมื้อนี้คือ ตกได้ตกดีตกบ่มีระเบียบวินัยตก มันตกคักตกแน่ตกใส่บาลัมเนี่ยมันเป็นจังไดตายเมื่อแล้วไฟก็ตายเมื่อแล้ว ไฟบีมสามสิบหกตัวอยู่นี่เดียวสิบหกตัวเอามันสาแก่ใจรถ เอลอีดีกันน้ำกันน้ำเท่านะซื้อมาตัวละแพงๆกันน้ำออก เขาไปขังอยู่ตายเมื่อเราไฟก็ตายบ่หอยมือปิดวงดอกตกคักๆตกลงมาคักๆกันน่ะฝน คุณจนบ่มีหัวใจเนาะจมเท่าไหร่ก็ตกขนาดเนาะ กินลงไปเขานั่น
หอม ผ่านมาหวัดเพิ่งกินข้าวกัน
นั่นน่ะละใจให้ครับพวกมื้อนี้ มืดมือว่านกับบ่ตกเจ้าภาพว่ามือว่านมืดมือกับบ่ตกมาตกใส่มาตกมือนี่เห็นนี่ โตกระแต้นี่แม่เสือสาวนี่สิขึ้นเวทีแล้วนี่ อ้อมือนี่เนาะ บอกปานนี้ก็ยังบ่ทันเศร้าอยู่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเจอต้องเจอคอยเจ้ามือละ ฝนยังสิ กำยังไงจะสองกำปฏิบัติปากลงกับคักมึงกันมันสิเป็นเนี่ยตะไคร่ เศร้าถอมันสิได้คืนนี่พี่น้องถ้าฟังล่ำนี่ เอาอย่ามาเหลี่ยมใส่หน้า บ่ได้ย่านเด้อภาษาฟ้าเหลี่ยม
แบตโทรศัพท์
โอ้ติอ่ามึงควรฟ้าเหลี่ยมบักฮานี่ก็ได้ว่าหยังดอก อ่ะ
แห้งแห้งเติม
เศร้าตกเถอะ ให้ได้คืนซาเถอะขอร้องละ
ปิด
ให้ได้คืนให้ได้รอดได้รับเถอะ โอ้ยพี่ฝน พี่ฝนเศร้าเถอะพี่ฝน อ่อนย่อมกูสิกูอยากเราเศร้าซา แต่หัวปอดลูกเศร้าบ่เศร้า บ่เศร้ากับนอนกับตัวเนาะ เล่นแล้วแม่เครื่องนึง
สไลด์ใกล้ทหารเยอะ ไป ยังบ่ลืมอยู่ตี
เป็นเพราะใบแดง
เออ
ที่ทำให้เธอเปลี่ยนใจ
อันนี้แต่งเองสิ
ใช่ค่ะ ไปมีคนใหม่
เออ
ไม่กลับมามองหน้าแล
ไม่กลับมามองหน้าเลยนะหนู
มามองหน้าแล
ว้าว
แต่ฉันก็รู้
บ่ได้แต่งเด้อ
ว่าเธอ ชอบผู้หญิงหน้าใสๆแต่ฉัน
เออ
มันตากแดดทุกวัน
ปวดมากหลานสาว <laughs> เกินไปเด้อ
ที่มันแรง
เออเออ
หนักกันเลยไหม อย่างที่เธอเห็น มันก็เลยแล
เออ
โอ้ยจึงบ่ได้
แล แล แล
จนถึงทุกวันนี้ไง ใช้คิด
ไปคลิปแล้ว
ก็ไม่เคยสำเร็จ
เออ
ยิ่งใช้ก็ยิ่งแหลกกว่าเดิม
หมาหน่อยเอ้ย
จนวันรักมาพังเพราะทหารของฉัน เพราะฉันมันเป็นคนหน้าแหลก
ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้ย
ไปเป็นโรคขางทาง พระวัดป้าพระวัดป้าเพิ่นสันเขามือเลยครับ
ธรรมยุทธ์คาบเดียว
ครับเดียว
แม่น
เดี๋ยวแต่ตอนเช้า
แล้วแต่เฮาสิเรียกเอา
มันบ่มีดอกหาว่าไปทัว
เอาออก
ไผบอก
เพิ่นว่าคันบวชธรรมยุทธ์ให้ฉันเข้าคาบเดียวเด้อ
กะแม่นกะสันเขาคาบเดียวอยู่
ก็แล้วข่อยเลยเรียกเอาคาบแลง
ปักแพ้มันเฮ็ดไปทัวเด้อ
เอาเพิ่นปกติเพิ่นสันคาบใด
คาบเช้า
ข่อยบ่ทันตื่นก็สิสันนำหมู่ได้ติ
เออจะได้บวชเป็นพระมึงก็ต้องหูจักลูกหูจักย่อตัวเนาะ
เอาลูกไปหยังบัด
เอ้าก็ลูกมาทำวัดตัวเนาะ
เนี่ย
ลูกมาทำวัดเช้าทำวัดแลงไปผุนตัว
ข่อยเรียกเอาแต่ยามมื้อแลง
กวาดเดินวงเดินวัดนี่
อันนี้ครับ
ต้องกวาดเดินวงเดินวัดเด้
เมกวดเดินวงเดินวัดให้โอ้ยหนอมึงก็ได้
โอ้ย เขาใส่เคียงเป่าหมดแล้วทุกมื้อ
<laughs>
เจ้าเห็นมาแนววานเขาที่เขาพ่นเอาน่ะเอามาเป่าไว้ไหมน่ะ
เออ โอ้ยบ่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะ
มันเหมือนสมัยกวดแล้ว
มันก็ต้องกวดตัวพงศกรสกลนครนำหลวงปู่ผู้พานมันบอ
แม่น
สันเข่านั่นตอนเศร้า
กะนั้นเพิ่นตื่นทัน
เอามึงดิ
ข่อยตื่นบ่ทันก็จะไปสันจังได๋